สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาตัวเลขแนวทางนำกันเนาะครับ ก็บ่ได้ออกไปไสเนาะครับ เสียงฝนตกก็ดังขนาดเลยเด้อครับผม อาจเข้าในกล้องเนาะครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับผม มื้อนี้ฝนตกเนาะครับ อู๋นำไชยก็ได้อยู่ในบ้านเนาะครับผม ก็มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ ครับ บ่ขาดบ่เผลอนะครับ ก็ติดตามให้ทุกสำนักนะครับผม ที่เข้าที่ดังที่แม่นเนาะครับ อู๋นำไชยก็สิพยายามตามหาแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผม ก็เป็นแนวทางของปู่ 38 นะครับ ปู่ 38 ก็สิให้แนวทางอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ เพราะว่าปู่เพิ่นก็เดินดีเข้าดีเนาะครับ อู๋นำไชยก็ได้มาตามให้พ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองจนจบคลิปเด้อครับผม โชคๆ หมานๆ นำกันครับ สำหรับน้องพีที่ทุกคนยังรอคอยอยู่เด้อครับ อู๋นำไชยก็สิไปถามน้องตลอดเด้อครับ น้องยังบ่เห็นตัวเลขเด้อครับผม มื้อใดน้องเห็นตัวเลข เตรียมตัวได้เลยครับผม ท่านผู้ชม บ่ลาวก็ไทยเนาะครับ เลขน้องเข้าได้ตลอดเด้อครับผม ครับ ก็ขอขอบพระคุณปู่ 38 นะครับ ที่ให้แนวทางดีๆ สำหรับอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับผม ก็ให้สู้ไปนำกันเด้อครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขปู่ 38 ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
โล
ปู่ครับ อู๋นำไชยกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ อยู่ดีมีแฮงบ่ครับปู่
เออ อยู่ดีมีแฮงเลย
ครับ โอ้ ฝนตกดิครับปู่ตอนนี้
<laughs>
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตกบ่ครับปู่
บอกบ่
เอ้า ใส่บ้านนำกันคือบ่ทั่วถึงเนาะปู่
<laughs> บ่ตก
โอ้
ครึ้มอยู่ ครึ้ม
ครับ กำลังสิไปแล้วครับปู่ ฝนผมว่ามันกำลังลอยไปเนาะครับ โอ้ แสดงว่าตกทางเพียก่อนตัวนี้เนาะปู่ <laughs> โอ้ ปู่เป็นจั่งใดล่ะครับ สบายดีบ่ครับ
เออ สบายดีอยู่ดอก
ครับผม งวดก่อนเป็นจั่งใดครับปู่
ถืกอยู่ตัว ถืกอยู่ตัว หลายคนบ่
โอ้ ดีเนาะครับปู่ เข้าตลอดเนาะครับ แนวทางปู่ครับผม โอ้ งวดนี้ปู่มีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชยเนาะครับปู่
โอ้ เอาเลขได้ 36 กับ 39 เด้อบน
เลขบนแม่นบ่ครับปู่
แม่นละ 36 กับ 39
36 กับ 39 ครับผม
หลักร้อย 9 กับ 0
หลักร้อย 9 กับ 0 ครับผม
นั่นละ เลขล่างเลย 62 62 72
ล่าง 62 72 เนาะครับปู่
เออ นั่นละ มีเท่านั้นแหละ
ครับ บนนี้ปู่มักตัวใดครับ สองตัวนี้ครับ
โอ้ บนปู่มัก 36 ด้วยแฮง
โอ้ มักแฮงครับผม
เออ 936
9 อ๋อ คันสามตัวนี้ 936 แม่นบ่ครับปู่
แม่นละ
โอ้
936
936 เนาะครับ
เออ กับ 916
กับ 916 เนาะครับปู่
เออ มีเท่านั้นละ
ครับ แต่ว่ามัก 36 กว่าหมู่บ่ครับปู่
แม่นละ
ปาด คือสิเข้าตรงๆ นะแม่ปู่ 36 เนาะครับ
36 เนี่ยตัวนั้นมันมา
ครับ
36
อ๋อ
เลขบน เลขเจ็ดตัว บ่มี 2 บ่มี 8 บ่มี 9 เด้อ โอ้ บ่มี 2 บ่มี 7 บ่มี 8 เลขบน
อ๋อ ครับ งวดนี้เห็นบ่ครับปู่
สามตัว เจ็ดตัว เจ็ดตัวบ่ผิดจักเทื่อดอก
ครับปู่
สูตรที่สอง
ครับ
สูตรที่สองนี่บ่ผิดจักเทื่อ
ครับผม
เจ็ดตัวมาสามตัวบน
ต้องมีให้เห็นครับผม
เออ บ่มี 2 บ่มี 7 บ่มี 8 งวดนี้
โอ้ ครับผม ปู่ครับ
เจ็ดตัวมาสามตัว
ปู่ครับ ล่างนี่ปู่มักตัวใดครับ
ล่างมัก 62 กับ 72 นี่แหล้ว
มักสองตัวเล่นบ่ครับปู่
เออ มีสองคู่นี่ล่ะ
เน้นสองคู่เลย
สองท้ายนะ สองท้าย
โอ้ ครับ มักสองท้าย
ล่างมักสองท้าย
ครับผม
แต่ว่าเลขบนบ่มี 2 เด้อ
ครับปู่ มันบ่มีสิทธิ์ขึ้นบนขึ้นล่างเนาะครับปู่
นั่นล่ะ เลขเจ็ดตัวบ่มี 2 บ่มี 7 บ่มี 8 เลขบน
ครับผม โอ้
ปกติแค่เรามี 10 กว่างวดล่ะ
ครับ 20 กว่างวดแล้วเนาะครับปู่ ที่มีให้เห็นเนาะครับ
เออ นี่ล่ะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะครับปู่
เออ มีเท่านั้นละ
ครับ โอ้ งวดก่อนก็เข้าอยู่บ่ครับปู่
เออ งวดก่อนก็เข้า ได้อยู่
ครับ อันปู่สันข้าวแล้วเหรอบ่ครับ อู๋นำไชยโทรไปปู่รับเลยครับผม
แล้วก็
ปู่สันข้าวเสร็จแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นละ 4 โมงกว่าพุ้นละ
อ๋อ ครับผม ฝนฟ้าครึ้มเนาะครับปู่ ทางของปู่เนาะครับ
จ้ะ มีเท่านั้นแหละ เลขก็ได้
ครับผม บน
เอา
บนสามตัวเนาะครับปู่
เออ เจริญพร โชคดี
ครับผม เอา กราบนมัสการครับปู่
เออ เจริญพร โชคดี
เอาครับ อู๋นำไชยก็ได้มาตามปู่ 38 ให้พ่อแม่พี่น้องเอาเด้อครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะครับ มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อครับผม ทั่วไชยวานเลยเด้อครับผม หม่องปู่ 38 อยู่ก็ฝนกำลังไปเนาะครับ ช่วงนี้ก็ว่าได้จ่มหาฝนก็มาทันใจเลยเด้อครับผม แต่ก็บ่อยากจ่มปานใดดอกครับ มันไปไสมายากเนาะครับผม ก็สิพยายามตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็มาตามปู่ 38 ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ บนสามตัวก่อนเลยนะครับ 916 936 ครับผม สองตัวบน 36 39 ปู่เน้นไปที่ 36 ครับผม ส่วนหลักร้อยต้องมีให้เห็นนะครับ 9 กับ 0 ครับผม ต้องมีให้เห็นครับผม ส่วนล่างครับ 62 72 ครับผม ล่างนี่ปู่บอกว่า 2 ต้องมาครับผม แต่บนนี่ 2 บ่มาครับผม เอา ก็เป็นแนวทางเนาะครับ ล่างนี่ปู่เน้นให้ 62 กับ 72 เลยครับผม เน้นสองท้ายครับผม อย่าเผลออย่าพลาดแนวทางดีๆ จากอู๋นำไชยเด้อครับ เป็นแนวทางให้ร่ำให้รวยไปนำกันเนาะครับ ในงวด 16 กันยายน 2566 เนาะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮง อย่าไข้อย่าเจ็บ ความสุขให้มีทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม เอา 16 นี้รู้กันนะครับผม ร่ำรวยนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ